สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่นะคะ ในหัวข้อเขาคนนั้น คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอให้คนที่มีพลังงานเข้ามาชมกับคลิปนี้นะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดเลยนะคะ หรือมีสถานการณ์อะไรที่คุณควรที่จะได้รู้นอกเหนือจากความรู้สึกของเขานะคะ ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่ได้เข้ามาพบกันนะคะ ได้เข้ามาชม ได้เข้ามารับฟัง ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลและครูบาอาจารย์ค่ะ ส่งพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนของคุณ ขอทราบนะคะว่าตอนนี้เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรคะ ใบแรกค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ เห็นหน้าไหมคะ หน้ามุ่ยเลยอะคะ คนคนนี้เป็นคนที่หวงความรัก หวงแหนความรัก เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ไม่ใช่จะตกหลุมรักใครได้ง่าย ๆนะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังจ้องมองมาที่คุณนะคะกำลังจะยื่นเหรียญหรือไม่ยื่น ยื่นหรือไม่ยื่นนะคะกำลังพิจารณาค่ะ ใครคนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่า คุณจะสามารถดูแลหัวใจที่เขาแสนจะหวงแหนได้หรือไม่นะคะ ว้าว Tower นะคะไพ่ The Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือการจบการพังกันไปแบบกระทันหัน หรือใครคนนี้อาจจะเคยนะคะ มีความรักที่พังๆมาก่อน ก็เลยเป็นคนที่หวงแหนความรักนะคะ The Star ค่ะ พลังงาน The Star การเยียวยา การรักษานะคะ การดูแลนะคะ การทำให้สมหวังมีความรักที่ตรงกับใจ คุณนะคะ เป็นคนที่เขามองว่า เป็นพลังงานที่ดีงาม คุณเป็นคนที่น่ารักสดใส คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตเขา จากที่เคยหวงแหนความรักนะคะ กับหัวใจที่พังๆ คุณกลับมาเยียวยารักษาใจดวงนั้นของเขานะคะ ด้วยความดีงาม ด้วยความน่ารักความใจดีของคุณ คุณกับเขานะคะ อาจจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือถ้าอายุห่างกันมากๆ แต่ คุณกับเขาเนี่ยกลับพูดคุยกันได้เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนสนิท เหมือนคนที่รู้จักกันมานานแสนนาน ไพ่สามถ้วยเป็นพลังงานของการวนกลับก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครคนนี้นะคะ เขารู้สึก ว่าความ รัก ที่เขาเคยมี หัวใจที่เขาเคยทนุถนอมไว้เนี่ยค่ะ แล้วมันพังไปเนี่ย คุณกลับมาเยียวยาให้มันกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ ทั้งหวงคนที่รัก แล้วก็หวงความรักของตนเอง บางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะหึงเลย ไม่น่าจะมีปัญหาได้ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่คิดมากค่ะ คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือความสบายใจ คุณคือ safe zone เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ The Empress นะคะ The Empress แม่ทุกสถาบันนะคะ คุณคือคนที่ตรงท้ายตรงใจเขา พลังงานนี้ขึ้นมาตรงกันมองว่าวุฒิภาวะของคุณเนี่ยโตกว่าเขามากเลยนะคะ ถ้าอายุ ฝ่ายหญิงไม่ห่างกันมากนะคะ ก็ เป็นพลังงานที่ ภายในจิตใจภายในเขาเหมือนเด็กนะคะ คนคนนี้มีความ คือถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้ เบบีเลยนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนหวงแหนความรักนะคะ แล้วคุณก็เข้ามาเป็นเหมือนกับ เหมือนยาวิเศษอะนะคะ คุณมา ชะล้างความเจ็บปวดในหัวใจเขา คุณมา รดน้ำ ต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวนะคะ The Empress เธอผู้เป็นที่รัก เขารักคุณค่ะ เขาห่วงคุณด้วยนะคะ เขาอยากจะอยู่กับคุณ อยากจะมีความสุขกับคุณไปตลอด คนคนนี้ไม่ใช่พลังงานคนรักใหม่หรือคนรักเก่า เป็น ปัจจุบัน ทีนี้ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า แต่ปัจจุบันนี้พวกคุณมีความสัมพันธ์กันอยู่ เขาหวงแหนคุณมากๆเลยนะคะ ราชินีดาบ อาจจะมีพลังงานของ แม่ไม้นะคะ คุณเป็นคนที่ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว มีพลังงานของความ ใจดีแต่ไม่อ่อนแอ มีความเพียบพร้อมในตัวเองเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะค่ะ เป็นได้ทั้งพี่เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้ง น้องสาวตัวน้อยๆคนที่น่าทนุถนอม คนที่เขาหวงแหนและคนที่เขาเกรงกลัวนะคะเป็นพลังงานของ ราชินีถือดาบเนี่ยพูดจริงทำจริงคำไหนคำนั้นนะคะถ้าให้คุณใจดีคุณใจดีมากๆคุณดูแลเขาดีทุกอย่าง แต่ถ้าเขาดื้อนะคะ คุณก็ รูดก้านมะยมรอแล้วนะคะ ไม่สปอยเขาแต่ก็ไม่ทอดทิ้งเขา คนคนนี้ อยากสร้างอนาคตไปกับคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเขาอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะเก็บเงินแล้วก็เหมือนกับเขาก็มีสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่า8เหรียญเนี่ยอีกนิดเดียวก็เต็ม10แล้วนะคะ เขากำลังมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะโดยที่มีคุณเป็นแรงบันดาลใจนะคนคนนี้ พวกคุณสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์ส่วนใหญ่นะคะ นี่มองว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้มีการเดินทางหรือเขาคนนั้นนะคะกำลังจะเก็บเงินเพื่อจะเดินทางนะคะ มาหาคุณ อยากพาคุณไปดินเนอร์ไปดื่มไปฉลองนะคะอาจจะมีงานปาร์ตี้เล็กๆก็ได้ คุณส่วนใหญ่เนี่ยนะคุยกันเป็นโลกโซเชียลเลยเป็นประจำนะคะ อาจจะไม่ได้ตลอดทุกวันเวลาหรือทุกชั่วโมงนาทีแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะสื่อสารผ่านทางโลกโซเชียล อาจจะยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือตอนนี้ไม่ได้เจอกันแต่ว่าพูดคุยกันผ่านทาง โซเชียลมีเดีย คุณเป็นคนที่มีจิตตื่นรู้ค่ะคุณมีญาณหยั่งรู้นะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสและรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงหวงแหนคุณมากขนาดนี้ เพราะคุณนะคะมีคุณค่าต่อใจเขามากๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับคุณมีพลังงานการเยียวยารักษาคุณมีพลังงานของความเป็นแม่อบอ้อมอารีและคุณก็มีพลังงานของการเป็นครูคอยสอนเขาบอกเขาในเรื่องที่ไม่มีใครกล้าเตือนเขา คุณเป็นผู้หยั่งรู้รู้จิตใจรู้วาระจิตเขาคิดอะไรทำอะไร step ไหน step ไหนคุณรู้หมดคุณเข้าใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เขาตามหามานานแสนนานนี่ค่ะมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกหวงแหนไม่อยากจะสูญเสียไปเขาไม่อาจจะสูญเสียคุณไปได้แม้ว่าตอนนี้นะคะคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะยังไม่เคยพบเคยเจอกันไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆนะคะหรือว่าสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้จะต้องสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์เป็นหลักเนี่ยนะเขามองว่าตัวเขานะคะ อยากที่จะ รักษาคุณ รักษาความรักนี้ไว้ให้ได้ ตราบนานเท่านานเลยอะนะคะ พลังงานของ อัศวินดาบนะคะ เขาจะต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้ค่ะ หากดูไพ่นะคะ ตัวเขาเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเป็นคนจริงจังมาก เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีวุฒิภาวะ แต่รู้ไหมคะว่าถ้าเป็นเรื่องความรักนะ คนคนนี้นะคะ บอกเลย ไม่ว่าจะอายุเท่ากันหรือมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณน่ะ ตอนนี้อายุตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว แต่บอกเลยว่า ภายในใจของเขานะคะตะติ้งโหน่งมากๆ มันเป็นอะไรที่หวงแหนเนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ถือเหรียญเอาไว้แนบกายเลย คือความรักของเขา เขารักคุณมากๆเลย แล้วไพ่ใบนี้ ถ้าใครมายุ่งกับคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหม ง้างดาบแล้วนะคะ คนคนนี้ส่องคุณตลอด แล้วก็ส่องทุกคอมเมนต์ด้วย ใครมาเม้นคุณ เข้าไปดูในโปรไฟล์คนนั้นนะคะ บางครั้งอะไรมากๆ เขาก็อาจจะ แคปมาถามคุณว่าคนนี้เป็นใคร บางครั้งก็ไม่อยากถาม แต่ก็นั่งกำหมัดกัดฟันอยู่นะคะ เป็นคนที่ขี้หวงขี้หึงสุดๆ หวงคุณมากๆ แต่ก็ไม่ได้แสดงกิริยาอะไรให้คุณ เหนื่อยใจเลยอะนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของเขานะคะ เหมือนกับมีปัญหารอบด้าน ถ้าเป็นเรื่องการงานบอกเลยปัญหาเยอะเลยรอบด้านนะคะ เป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปแก้ สิ่งตอนที่เขาอยู่เนี่ย ที่ที่เขาอยู่ตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ตัวเขาจะต้องไปจัดการปัญหาที่มันค้างค้างอยู่ สะสางกับปัญหา แล้วก็เหมือนกับเขาเนี่ย ความรู้สึกเขานะคะ อยากจะ ออกจากสถานการณ์นี้ให้เร็วที่สุด เขาก็เลยพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เขาอยากที่จะย้ายอะ ยกย้าย ย้ายงานเปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ในขณะที่เขากำลังต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหานะคะ แล้วก็มีคุณเป็นแรงบันดาลใจ โอ้ ไพ่ของคุณดีมากๆนะคะ คนที่มาพบกับคลิปนี้ คุณนะคะ ต่อให้อยู่ห่างไกลกับเขานะคะ ตอนนี้คุณและเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอน เพราะพลังงาน9เหรียญ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่เป็นโสดนะคะ อยู่คนเดียว แต่ก็อาจจะไม่ได้โสดสนิทนะคะ คุณคุยกับเขานี่แหละ คนนี้เป็นคนคุยของคุณนะคะ เขามองคุณน่ะด้วยความ เพ้อฝัน คุณรู้ไหมคะว่าเขาเพ้อถึงคุณหนักแค่ไหน หากเขาไม่เคยพูดนะคะ ว่าเขารักคุณแค่ไหน พี่หมอจะบอกให้เลยว่ารักคุณที่สุดเลยอะนะ รักคุณเท่าฟ้าเลยอะค่ะ แบบ นะ จริงๆ แบบคนคนนี้ ถ้าเขาเคยพูดนะคะ หรือว่าหลุดปากพูดอะ ก็จะเป็นประโยคที่ว่า คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแบบ ทำเพื่อคุณมากมายแค่ไหน ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้แล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดความรู้สึกของเขาได้อีกอะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ตรงใจตรง type เขาค่ะ คนคนนี้หลงไหลคลั่งไคล้คุณแบบ เป็น FC คุณเลย แล้วเขาจะปกป้องคุณทุกอย่าง Magician เขาเป็นคนเก่งค่ะ คนคนนี้นะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ ทันคน เป็นคนที่ ทำได้ หลายๆอย่างอะนะ บางที สิ่งที่ไม่ได้เรียนมาเขาก็ทำได้ บางทีบางสิ่งเขาไม่รู้แต่ว่าสอนเขาแป๊บนึงเขาก็ทำได้ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ ใครคนนี้นะคะ มีปมอดีต เป็นคนที่มีปมเกี่ยวกับอดีต ของตัวเอง เวลาดิ่งดิ่งดาวดาวขึ้นมาเนี่ย วันดีคืนดีเกิด เป็นผีบ้าขึ้นมา หรือ อาจจะเป็นคืนแห่งพระจันทร์เต็มดวง หรืออะไรที่เขาจะมีอารมณ์ที่แบบ มีมาเผยให้คุณได้เห็นถึงความอ่อนแอในตัวเขาอะ ที่เขาซ่อนเอาไว้อะนะคะ ความยึดติดเกี่ยวกับอดีต คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่เคยเสียใจ ที่เคยโดนพังโดนถล่มมานะคะ เหมือนกับบางทีเขาก็ คือมันเป็นอะไรที่ทำให้เขาอะเป็นตัวตนแบบนี้ ที่อยากจะปกป้องหวงแหนความรักนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ต้องการความรักแบบที่ เข้าใจตัวตนของเขาอะ แล้วก็ยืนหยัดที่จะเคียงข้างเขา เข้าใจเขา แล้วคุณก็คือคนคนนั้นนะคะ มองว่าพลังงานของคนคนนี้นะคะ เขา โหยหาความรักค่ะ แต่เขาไม่ค่อยแสดงออก แต่เขาจะปกป้อง นะคะ เขาทั้งปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็ทั้งโหยหาความรัก พอมาเจอคุณนะคะ ดูสิพลังงาน The High Priestess นะคะ The Star The Empress ราชินีดาบ และเป็น9เหรียญอีก โอ้โห เจอแบบคุณใครไม่รักก็ เสียชาติแล้วอะนะคะ เสียชาติที่เกิดมาแล้วอะนะคะ เขารู้ว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหน คนคนนี้เสียคุณไปไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เขาแอบส่องคุณตลอดนะ แอบส่องดูคุณตลอด รู้ไหมคะว่า เขาเนี่ยถึงไม่ได้พูดนะ แต่ความในใจที่เขาซ่อนเอาไว้นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ว่าเขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อ ความรักครั้งนี้ เขารักคุณค่ะ เขารักคุณมากๆอะ มากๆ แล้วเขาก็จะไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้คุณหรือว่าอันตรายใดๆ มาก้ำกลายคุณเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างกับคุณไม่สามารถจะปกป้องคุณได้ แต่คนคนนี้จะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเด็ดขาดนะคะ เบื้องหลังสิ่งที่เขาทำคือ อะไรที่แบบ ทำเพื่อคุณเท่านั้นเลย ทำเพื่อการได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ทำเพื่อ ที่จะไม่ให้คุณนะ เสียใจ คนคนนี้นะคะ มีความรู้สึกผิดค่ะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน คนคนนี้อาจจะทำให้คุณสับสน เคยทำให้คุณรู้สึก สงสัยในคุณค่าของตัวเอง อาจจะเคยเอาดาบมาเสียบอกคุณ ทำให้คุณเสียใจนะคะ อาจจะเคยทำให้คุณเป็นตัวเลือกในอดีตที่ผ่านมา แต่ใครคนนี้ล่ะค่ะ ที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ คนที่จะเยียวยาบาดแผลนี้ได้ ก็คือคนที่ทำให้มันเกิดแผลขึ้นมานี่แหละ คนคนนี้นะคะ จากคนที่หวงแหนความรักนะคะ ยืนกอดไว้แนบกายไม่ยอมให้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ม้าวิ่งแล้ว แล้วก็ถือเหรียญมาแบบ คือพร้อมที่จะเปิดเผยแล้วค่ะ ยกเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ แล้วพลังงานของเขาก็เติบโตขึ้นด้วยนะคะ เขาคนนี้มีความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ความเจ็บปวดที่ผ่านมา ความสับสนกังวลใจต่างๆนะคะ มันเหมือนได้สลายหายไป เมื่อเขาได้มาเจอกับคุณ คนคนนี้เป็นคนทางไกลค่ะ จะมีการเดินทางค่ะ เร็วๆนี้มองว่าไม่เกินเดือนมิถุนาเขาจะเดินทางมาหาคุณ แล้วราชาดาบก็ขึ้นมาตรงกับราชินีดาบ คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน เป็นคนที่มีศีลเสมอกัน พูดจริงทำจริงคำไหนคำนั้นนะคะ สัญญามีไว้รักษา มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เขารักคุณอย่างที่คุณเป็น คนคนนี้ถามหัวใจตัวเองมานานแสนนานนะคะ เขาถามหัวใจตัวเองเฝ้าถามตลอดนะคะ จนเขาได้ตื่นรู้ เกิดการตระหนักรู้ การที่เขาได้ รับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจ เขาถามหัวใจตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ผ่านความสับสน ผ่านความกังวลใจ ผ่านการทำให้กันและกันเสียใจ แต่ยังไงพวกคุณก็ไม่สามารถที่จะเลิกติดต่อหรือพูดคุย สอบถามสารทุกข์สุขดิบห่วงหากัน คุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากกันและกันได้เลย จากนี้เขาคนนี้นะคะ ใจของเขาดวงนี้นะคะ หัวใจที่มีค่านะคะ เหรียญที่เขาหวงแหน เขามอบให้คุณค่ะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ และเขาก็มั่นใจในตัวเองแบบมั่นใจแล้วว่าคุณคือคู่ของเขาอะ The Devil ค่ะ คนคนนี้มีความคลั่งไคล้คุณมาก หลงไหลแล้วก็คลั่งไคล้เสน่หานะคะ เป็นเรื่องของราคะเลยแหละนะ คนคนนี้อยากผูกมัดคุณ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ ต้องเป็นเขาเท่านั้นที่ได้เป็นของ ที่เป็นได้ที่ต้องได้เป็นคนครอบครองคุณอะนะคะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ย อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เลยแหละว่าขอให้ปกป้องคุณเพื่อเขา ขอให้อยู่รอจนวันที่เขาเดินทางมาพบกับคุณ เขาไม่อนุญาตให้ใครแตะต้องคุณเลยนะคะ เป็นพลังงานของการที่เขาเนี่ยเหมือนกับ manifest ได้ด้วยอ่ะคนเป็นคู่กันอะนะ ส่งพลังงานมาปกป้องกันแบบเนี้ยนะคะ คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่กันค่ะ จะได้เริ่มต้นชีวิต ครอบครัว ชีวิตใหม่ จะได้เริ่มต้น จะเกิดการเริ่มต้นขึ้นและครั้งนี้ เริ่มต้นที่ชัดเจน นี่ไงล่ะ คุณ คือคนที่มีเสน่ห์ต่อใจ คุณทำงานเก่ง คนคนนี้ชอบมากๆ คนที่เป็น working woman นะคะ เขาชอบ ที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชอบคุณที่เป็นคนลึกลับ ชอบคุณที่เป็นคนที่ ทำงานเก่ง คุณเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสจริงๆนะคะ คุณรู้ใจเขาบางทีแทบไม่ต้องพูดเลย คุณรู้ใจเขามากๆ ตอนนี้นะคะ เขาอะเหมือนกำลังรอคอยสิ่งที่เขาลงทุนไป ให้ได้ผลผลิต ให้ได้เก็บเกี่ยว ให้ได้มีต้นทุนนะคะ ให้ได้มีเขาเรียกว่าเหมือนกับ คนคนนี้ เป็นคนที่รักความมั่นคงนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าภายใต้ความรู้สึกของเขาเนี่ย บางทีบางค่ำคืนเนี่ยเขานอนไม่หลับเลยนะ คิดมากนะคะ เรื่องคุณและเขา เขากังวลมากๆ กลัวใครจะมาพรากคุณไป กลัวสถานการณ์ของเขาจะทำให้คุณเปลี่ยนใจ กลัวว่าจะมีใครที่ดีกว่ามาทำให้คุณ เปลี่ยนใจไปจากเขา เขาอยากแต่งงานกับคุณค่ะไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมา คนคนนี้นะคะ คิดไปถึงเรื่องแต่งงาน เขาจินตนาการเอาไว้แล้วนะคะ ว่าจะแต่งงานกับคุณยังไง ทำยังไงดีนะคะ คุณคือคนที่มีค่าต่อใจเขามากๆ เป็นผู้หญิงที่มีค่า เป็นคนที่เลอค่า มีคุณค่า คุณเป็นคนที่คู่ควรกับความรักของเขา นะคะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากค่ะ เขาคนนี้นะคะ ก่อนที่จะพบคุณเนี่ย เขาไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เขาไม่เคยขาดแคลนเรื่องความรัก และเขาก็ไม่เคยได้ให้ความรักจริงๆไปกับใคร เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ ไม่ผูกมัด ไม่ยึดติดนะคะ เพราะหวงแหนความรัก แต่ก็ ด้วยความมีเสน่ห์ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึก ยังไม่ตรงใจ เขาก็เลยไม่ได้รักใคร ไม่ได้ชอบใครมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งได้มาพบกับคุณ เขาคนนี้นะคะ อยากป่าวประกาศค่ะ อยากพาคุณนะคะ ไปเปิดตัวกับพ่อแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องของเขา หรืออยากป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าคุณคือคนรักของเขา คนคนนี้อยากที่จะมาสารภาพความรักกับคุณค่ะ หากคุณยังไม่รู้ไม่ทราบนะคะ คนคนนี้รักคุณมากจริงๆ เขารอเวลาที่จะได้มาพูดกับคุณ มาบอกคุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และเขาก็จะปกป้องคุณนะคะ ปกป้องความรักนี้อย่างสุดกำลังนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า คนคนนี้นะคะ คนที่คุณรอคอยมานาน รอคอยให้เขากลับมาหา รอคอยให้เขา เดินทางมาหา กำลังจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ มาดูแลปกป้องคุณในไม่ช้านี้แล้วนะคะ ต่อไปขอไพ่ The Hermit Tarot นะคะ บอกข้อความที่เขาอยากจะพูดกับคุณ อยากจะบอกคุณ ข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ ที่ฝากถึงคุณคืออะไรคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอก ไพ่ใบแรกค่ะ เขาฝันถึงคุณบ่อยๆ ฝันถึงคุณบ่อยๆเลยอะนะคะ อาจจะฝันถึงก่อนที่จะพบได้เจอกันด้วยซ้ำนะคะ เขาบอกว่าความสุขนะคะ คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณเลือก หนึ่งถ้วย เขารักคุณมากค่ะนะ หนึ่งถ้วย เขาอยากได้ความสมดุลนะ I need more balance นะคะ ก็เหมือนกับว่าชีวิตเนี่ย มันจะต้องมีความสบายทั้งกายแล้วก็ใจ เรื่องการเงินก็สำคัญ แล้วก็เรื่องการดูแลหัวใจ คุณก็เป็นที่เยียวยา เป็นยาวิเศษเยียวยาเขา เขาบอกว่าตอนนี้หากคุณมีคำถามอะไรนะคะ ที่เขายังไม่เคยพูดเคยบอก เขาก็อาจจะยังไม่มีคำตอบให้คุณนะคะ เขานะคะ หลงเสน่ห์ เหมือนกับเสพติดคุณมากๆอะนะคะ เสพติดการได้พูดคุยกับคุณ เหมือนหลงเสน่ห์ติดคุณไปแล้วอะนะคะ เขาบอกว่าเขาฝากถามว่าคุณเคยแคร์เขาบ้างหรือเปล่า บางครั้งคุณก็อาจจะมีการเงียบๆนิ่งๆเชิดๆใส่เขาบ้าง อาจจะทำให้เขาสงสัยว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม เคยแคร์เขาอยู่บ้างไหมนะคะ เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ใจแบบเขาเรียกว่า ใจน้อย ขี้ใจน้อยนะคะ เขาถามว่าคุณแคร์เขาไหม แล้วเขาอยากให้คุณเนี่ยคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป หากคุณอยากเงียบใส่เขาเล่นจิตวิทยาหรือไม่ว่าจะเป็นการพูดจา คนคนนี้ sensitive มากนะคะ เป็นคนที่ดูภายนอกแล้วแข็งแกร่งแต่ข้างในเนี่ยหัวใจ sensitive มากเลย เพราะอะไรล่ะ นี่ไง you are so very special เพราะคุณคือคนที่พิเศษมากๆสำหรับเขานะคะไพ่ใต้สำรับเขาหวาดกลัว เขาบอกว่าเขาหวาดกลัว อาจจะหวาดกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนั่นแหละ เหมือนที่พี่หมอพูด เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะ คนคนนี้เขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณ เพราะคุณพบเจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ชีวิตของเขานะ มันได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เนี่ยหลังจาก Tower มันระเบิดไปนะ มันพังไปเนี่ย ชีวิตเขาอ่ะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ตอนที่ได้เจอคุณนั่นแหละนะคะ เขาบอกว่าคุณคิดเหมือนเขาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็ออกมาสรุปเลยว่า ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณคือคนที่ใช่ของเขาค่ะ อ่ะ ใบนี้ดีงามมากๆ ต่อจากไพ่ การตกลงนะคะ yes ก็คือเขาอยากที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัวไปกับคุณ คนคนนี้จริงจังในความรักมากนะคะ แล้วก็กลัวที่จะสูญเสียคุณมากๆเลย สิ่งที่ยังไม่ได้บอกก็คือเขาไม่อยากที่จะ สูญเสียคุณและให้คุณ รอเขา แต่เขาอาจจะยังไม่ได้พูดให้คุณรู้หมดทุกอย่างนะคะ แต่เขากำลังพยายามอยู่ จริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่บอกได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราให้ไพ่ Romance Angel นะคะ บอกหน่อยว่าคุณกับเขาจะลงเอยกันอย่างไรนะคะ ขอ5ใบ Romance Angel นะคะ คุณกับเขาคนนี้นะคะ จะลงเอยกันอย่างไรนะคะ ในอนาคตอันใกล้ ใบแรก Financial and Career เนี่ย เห็นไหมคะ คนคนนี้มีปัญหาเรื่องการงานและอาชีพอยู่นะ การเงินและอาชีพเนี่ยเป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้ในณขณะนี้ Codependency ค่ะ คนคนนี้เป็นคนติดแฟนมากๆค่ะ หากเขาได้มาอยู่เข้าใกล้คุณนะคะ เขาจะชอบ skinship แล้วก็ไม่ห่างจากคุณเลยนะคะ New Love เป็นคนรักที่คุณรู้จักกันได้มาสักพักนึงแล้ว ไม่ใช่รักเก่า แล้วก็พี่หมอมองว่ามันก็ไม่ใช่รักใหม่แล้วทีเดียว เพราะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้จักกันมาแล้วนะคะ เขาคนนี้เหมือนกับมีพลังงานหัวใจที่สดใหม่อยู่ตลอดเวลา Engagement ค่ะ การมั่นหมาย ความรักของคุณนะคะกำลังจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้ Religious Factor ความรักของคุณนี่นะคะกำลังถูกควบคุมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นความรักที่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่คุณเคยไปร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ใต้สำรับเปิดใจเอาไว้ค่ะ Keep an open mind คู่รักของคุณอาจจะแตกต่างจากความคาดหวัง นะคะ ให้บอกว่าคุณเนี่ยกับเขาอะไปต่อกันได้ ตอนนี้มีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ต้องห่างกันและก็เรื่องการงานนะคะ ที่เขาจะต้องไป balance ไปจัดการเรื่องการงานการเงินนะคะ โอเค สุดท้ายแล้วเนี่ย พี่หมอว่าจะได้ลงเอยกันอย่างดีนะคะ กับคนขี้หึงขี้หวงคนนี้ของคุณนะคะ คนที่เขารู้สึกกับคุณแบบลึกซึ้งนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้บอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควรจะรู้ แต่ตอนนี้คุณได้รู้แล้วนะคะ โอเค หากใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ที่จะได้รับนะคะ ก็คือคลิปแบบนี้เลย เป็นเหมือนคลิปที่ลงใน YouTube เลยค่ะ แต่ว่าเป็นเฉพาะของคุณนะคะ พี่หมอจะอัดคลิปแล้วก็เปิดไพ่สดๆ ให้คุณเรียกพลังงานคุณ คุณจะได้เห็นทุกขั้นตอนที่พี่หมอเปิด แล้วก็ จะบรรยายอ่านไพ่ถึงเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เปิดไพ่ทั้งหมดเนี่ย5สำรับรวมกับมีข้อความจากเขาถึงคุณอีก1สำรับเป็น6สำรับทั้งหมดนะคะ เป็นโปร full option นะคะ คุณก็จะได้รับคำทำนายเนี่ยภายในวันนั้นนะคะ ไม่ต้องรอคิว ก็คือ ชำระค่าครูเข้ามาส่งรายละเอียดเข้ามานะคะไม่ต้องตั้งคำถามไม่ต้องมีคำถามใดๆนะคะหากคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรจริงๆบอกเลยว่าไพ่ที่เปิดมาทั้ง6สำรับเนี่ยบอกได้ละเอียดหมดทุกอย่างนะคะ เพราะบางทีเนี่ย พี่หมอจะเชื่อไพ่มากกว่าการได้รับฟังเรื่องราวต่างๆของแต่ละคนนะคะเพราะว่าบางทีคนที่มาเปิดไพ่เนี่ย นั่นแปลว่ามีเรื่องที่ยังไม่รู้จึงต้องมาถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคะ ถ้าคุณยังไม่ได้รู้อะไร 100% ก็ยังไม่ต้องเล่าอะไรให้ฟังดีกว่าแล้วฟังว่าไพ่จะบอกอะไรคุณควรจะรู้อะไรบ้างกับความสัมพันธ์นี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาพบมาเจอกันนะคะหากใครที่ดูดวงส่วนตัวเนาะก็จะได้อย่างนี้แหละนะก็ได้เหมือนคุยกันแบบนี้เลยค่ะเหมือนการพบเจอกันนี่แหละเหมือนการพูดกันเล่าเรื่อง ราวของคุณที่จะเกิดให้คุณฟังแบบ สบายๆนะคะถ้าอะไรมันจะเกิดก็จะอ่านตามหน้าไพ่เลยไม่มีปิดบังไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีการอวยนะพูดตรงๆอ่านตามหน้าไพ่ไม่อวยไม่มีการยกยอคุณจะต้องได้รู้ความจริงหากคุณมาดูกับพี่หมอก็มีแต่เรื่องจริงเท่านั้นที่ควรจะได้รู้แล้วก็คำแนะนำจากไพ่ต่างๆนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้พี่หมอขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ